คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า ตื่นเช้ามายังไม่ทันได้จะจิบกาแฟ อีเมลก็เด้งมาสามฉบับ โทรศัพท์ดังไม่หยุด เจ้านายก็ส่งงานใหม่มาให้ ลูกน้องก็เข้ามารายงานปัญหาที่แก้ไม่เสร็จ และสิ่งที่อยู่ตรงหน้าคือกองงานสูงท่วมหัวที่ต่างคนต่างบอกว่าด่วนที่สุด คำถามคือ เราควรทำอะไรก่อนดีครับ เพราะทุกอย่างดูด่วนไปหมด จนสุดท้ายเราก็เหมือนนักดับเพลิงที่วิ่งแก้ไฟไปเรื่อยๆ แต่ไม่เคยได้สร้างตึกหลังใหม่ขึ้นมาสักที สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอ่านเอารวยนะครับ ช่องรวมบทความเรื่องย่อหนังสือ เริ่มสร้างแรงบันดาลใจ อ่านหนังสือเอาไว้สร้างความมั่งคั่งสู่ความมั่นคง แหล่งรวมบทความหนังสือที่จะนำพาทุกท่านมุ่งสู่ความสำเร็จ และการตื่นรู้ในทุกสถานการณ์จากการอ่านนะครับ วันนี้เสนอเรื่อง Work Priority ทำงานไหนก่อนดี เพราะตอนนี้ทุกอย่างดูด่วนไปหมด โดย ทากาฮิโกะ ทานากะ วันนี้ผมจะพาคุณไปรู้จักแนวคิดจากหนังสือที่ทรงพลังเล่มหนึ่ง ผลงานของทากาฮิโกะ ทานากะ ผู้เป็นที่ปรึกษาให้กับองค์กรยักษ์ใหญ่ในญี่ปุ่นหลายสิบปี หนังสือเล่มนี้ไม่ได้สอนทฤษฎีที่สวยหรู แต่สอนการลงมือจริงทีละก้าวเพื่อจัดลำดับงาน เปลี่ยนความวุ่นวายให้เป็นความไหลลื่น เปลี่ยนวันที่เหนื่อยจนแทบหมดแรง ให้กลายเป็นวันที่จบลงด้วยรอยยิ้ม เพราะคุณทำในสิ่งที่ควรทำก่อนได้สำเร็จ ลองนึกภาพสักหน่อยครับ คุณยืนอยู่บนถนนที่มีไฟแดงอยู่ตรงหน้า คุณไม่รู้ว่าควรเลี้ยวซ้ายหรือขวา ทุกเลนเต็มไปด้วยรถที่กำลังบีบแตร แต่ทันใดนั้นมีป้ายหนึ่งสว่างขึ้นเขียนว่า นี่คือเส้นทางที่ควรไปก่อน คุณรู้สึกทันทีว่าความลังเลหายไป เหลือเพียงการก้าวไปข้างหน้า และนี่แหละ คือสิ่งที่หนังสือเล่มนี้ทำให้คุณ มันคือการส่องไฟไปที่ถนนชีวิตการทำงาน ให้คุณรู้ว่าคุณเลือกทำอะไรก่อน โดยไม่ต้องจมอยู่กับความสับสน ความจริงแล้วสิ่งที่ยากที่สุดของการทำงานไม่ใช่การหาวิธีที่ดีที่สุด แต่คือการตัดสินใจให้เด็ดขาดในเวลาที่จำกัด ลองถามตัวเองดูสิครับว่า กี่ครั้งที่คุณเสียเวลาไปกับการคิดว่าจะเริ่มจากตรงไหนดี จนสุดท้ายไม่ได้เริ่มสักที ทานากะบอกว่า ความลังเลนี่แหละคือศัตรูตัวจริงของคนทำงาน และการจัดลำดับงานคืออาวุธสำคัญที่จะสยบศัตรูตัวนี้ หนังสือเล่มนี้บอกกับเราว่า เวลาคุณเจองานกองโต สิ่งแรกที่ต้องถามไม่ใช่ว่าทำอย่างไรให้เสร็จเร็วที่สุด แต่ต้องถามว่างานไหนสำคัญที่สุด เพราะไม่ใช่งานทุกชิ้นจะส่งผลเท่ากัน ลองคิดเหมือนคุณเล่นเกมต่อบล็อกไม้ ถ้าคุณดึงบล็อกผิดชิ้น หอคอยทั้งหอคอยอาจพังลงมาได้ แต่ถ้าคุณเลือกถูก มันจะเปิดทางให้คุณเดินเกมได้ยาวขึ้น และมีพื้นที่ต่อยอดมากขึ้น ทานากะย้ำว่าการเป็นหัวหน้าหรือผู้นำทีม ไม่ใช่แค่การสั่งงาน แต่คือการลำดับงานให้ลูกน้องได้ถูกต้องก่อน เพราะถ้าคุณให้ลูกน้องไปโฟกัสกับเรื่องเล็กที่ไม่ส่งผลต่อเป้าหมายใหญ่ คุณกำลังเผาผลาญพลังงานของทั้งทีมโดยไม่รู้ตัว แต่ถ้าคุณแบ่งงานอย่างชาญฉลาด คุณจะเหมือนวางตำแหน่งหมากรุก ให้ทุกตัวเดินไปในทิศทางเดียวกัน แล้วชัยชนะก็ไม่ไกลเกินเอื้อม ผมอยากเล่าเรื่องหนึ่งครับ ครั้งหนึ่งมีบริษัทญี่ปุ่นที่กำลังเจอวิกฤตผลิตสินค้าส่งออกไม่ทัน ทุกคนในโรงงานทำงานล่วงเวลา แต่งานก็ยังล้น จนพนักงานเริ่มหมดไฟ และคิดว่าไม่มีทางรอด แต่ทานากะเข้าไปและบอกเพียงว่า หยุดก่อน หยุดทุกอย่าง แล้วมาดูว่ามีงานชิ้นไหนที่เป็นเสาหลัก ถ้าเสาหลักนี้เสร็จ ทุกอย่างจะง่ายขึ้น พวกเขาพบว่าแทนที่จะรีบผลิตทุกชิ้นพร้อมกัน ควรโฟกัสกับสินค้าที่ลูกค้ารายใหญ่รออยู่ก่อน เมื่อพวกเขาทำเสร็จและส่งไปทันเวลา บริษัทไม่เพียงรอดวิกฤต แต่ยังสร้างความเชื่อมั่นกลับมาได้ด้วย และนี่คือตัวอย่างจริงว่าลำดับงานที่ถูกต้องสามารถเปลี่ยนความพ่ายแพ้ให้เป็นชัยชนะได้ อย่างที่คุณเห็นนะครับว่า บางทีสิ่งที่เราคิดว่าทำทุกอย่างพร้อมกันจะทำให้เร็วขึ้น จริงๆ แล้วมันอาจทำให้ช้าลง เพราะความยุ่งเหยิงกินพลังงานเราไปโดยไม่รู้ตัว หนังสือเล่มนี้สอนว่าเราควรใช้เทคนิคธรรมดาที่ทำได้จริงในทุกวัน ไม่ใช่สูตรลับที่ใช้ได้ครั้งเดียวแล้วจบ ความสำเร็จไม่ใช่ผลจากการพุ่งพลังครั้งใหญ่ แต่คือผลจากการเลือกงานสำคัญก่อน แล้วทำซ้ำอย่างสม่ำเสมอ ผมอยากให้คุณลองถามตัวเองตอนนี้ว่า วันนี้คุณมีงานกี่อย่างที่คิดว่าด่วนที่สุด แล้วในบรรดานั้นมีงานสักชิ้นไหม ที่ถ้าทำเสร็จจะทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้น หนังสือเล่มนี้บอกว่าการหางานที่เป็นกุญแจแบบนี้ให้เจอ แล้วทำมันก่อน คือทักษะที่เปลี่ยนวันทั้งวันของคุณได้ และสุดท้ายที่ผมอยากฝากไว้คือ การจัดลำดับงานไม่ใช่แค่เรื่องของการทำงานเท่านั้น แต่มันคือการจัดลำดับชีวิตด้วย ลองคิดสิครับว่า ถ้าคุณเอาเวลาไปทุ่มกับสิ่งเล็กน้อยตลอด คุณจะไม่มีวันมีเวลาให้กับสิ่งที่สำคัญจริง ๆ อย่างครอบครัว สุขภาพ หรือความฝัน ที่คุณเก็บไว้ในใจ ดังนั้นเมื่อคุณเลือกทำสิ่งที่สำคัญก่อนในงาน คุณก็กำลังฝึกตัวเองให้เลือกสิ่งที่สำคัญในชีวิตเช่นกัน เพราะฉะนั้น หากคุณรู้สึกว่าชีวิตการทำงานของคุณเต็มไปด้วยความเร่งรีบ จนคุณไม่แน่ใจว่าจะเริ่มตรงไหน หนังสือเล่มนี้คือเข็มทิศที่จะพาคุณก้าวไปอย่างมั่นคง อย่าลืมนะครับ สิ่งที่ยากที่สุดไม่ใช่การหาสูตรสำเร็จที่ล้ำเลิศ แต่คือการตัดสินใจลงมือกับสิ่งที่ถูกต้องก่อนทุกครั้ง และก่อนเราจะจบคลิปนี้ ผมอยากชวนให้คุณลองคิดตามว่า พรุ่งนี้เช้า งานชิ้นแรกที่คุณจะหยิบมาทำคืออะไร ถ้าคุณเลือกถูก ชีวิตคุณทั้งวันอาจเปลี่ยนไปเลยครับ Work Priority หรือการรู้จักลำดับความสำคัญของงาน เป็นเหมือนเข็มทิศที่คอยชี้นำให้เราไม่หลงทางในวันที่งานถาโถมเข้ามาพร้อมกันทุกทิศทาง หลายคนคงมีประสบการณ์นั่งอยู่บนกองงานที่สูงเท่าภูเขา และไม่รู้ว่าควรเริ่มจากตรงไหนก่อนทำอะไรก่อนดี สุดท้ายก็เผลอเอาเวลาไปกับสิ่งเล็กน้อยที่ไม่จำเป็น แล้วงานใหญ่ที่สำคัญจริง กลับถูกละเลยไป การรู้จักจัดลำดับงานไม่ใช่แค่ทำให้งานเสร็จ แต่ยังเป็นทักษะชีวิตที่สามารถเปลี่ยนเส้นทางความสำเร็จของคนคนหนึ่งได้เลยทีเดียว เพราะมันไม่ต่างอะไรจากการเลือกว่าจะใช้พลังงานและเวลาอันมีค่าของเราไปกับสิ่งไหนก่อน และสิ่งไหนรอได้
ผมยังจำได้ดี ครั้งหนึ่งผมเคยถามพ่อว่าทำไมเวลาจะทำอะไร เขาถึงเริ่มจากงานใหญ่ก่อนเสมอ ทั้งที่บางครั้งมันยากกว่าหรือน่าเบื่อกว่างานเล็กๆ ที่ทำเสร็จง่าย พ่อหันมายิ้มและบอกว่า เพราะงานใหญ่เปรียบเหมือนก้อนหินก้อนใหญ่ที่ต้องวางลงไปก่อน ถ้าเริ่มด้วยก้อนเล็ก ๆ หรือกรวดทราย พอถึงเวลาก้อนใหญ่จริง ๆ มันจะไม่มีที่เหลือให้วาง คำพูดนั้นสะกิดใจผมมาก จนทุกวันนี้ผมยังใช้หลักการเดียวกันกับการทำงานและจัดการชีวิต ข้อดีของการรู้ลำดับงานคือ มันทำให้เราประหยัดเวลา ลดความเครียด และที่สำคัญที่สุด คือได้ผลลัพธ์ที่คุ้มค่ากับความพยายาม ถ้าเราเอาแรงไปใช้กับงานเล็ก ๆ ที่แทบไม่ส่งผลอะไร วันทั้งวันก็เหมือนหายไปเปล่าๆ แต่ถ้าเราลงมือกับสิ่งที่สำคัญจริง ๆ แม้ทำได้แค่หนึ่งอย่าง มันก็ยังสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่กว่าเดิม แต่ในขณะเดียวกัน ข้อเสียก็มีอยู่ เช่น ถ้าเราจัดลำดับผิด หรือไม่ยืดหยุ่นพอ ก็อาจทำให้เสียโอกาส หรือกลายเป็นการมองข้ามรายละเอียดเล็ก ๆ ที่มีความหมาย ความสำคัญของเรื่องนี้ผมอยากเปรียบเหมือนกับนักดับเพลิง เวลาเกิดไฟไหม้ใหญ่ เขาไม่วิ่งไปดับไฟเล็กที่กำแพง แต่เลือกที่จะดับตรงต้นเพลิงก่อน เพราะถ้าต้นเพลิงถูกควบคุมได้ ส่วนอื่นก็ไม่ลุกลาม การทำงานก็เช่นกัน เราต้องกล้าที่จะตัดสินใจว่าสิ่งไหนคือต้นเพลิงในชีวิตเราที่ต้องลงมือดับก่อน หลายครั้งผมเห็นเพื่อนหรือคนใกล้ตัวที่เก่งมาก แต่กลับเหนื่อยและท้อเพราะไม่รู้จักลำดับงาน พวกเขาทำงานทั้งวัน แต่เหมือนย่ำอยู่กับที่ เพราะพลังงานไปจมอยู่กับสิ่งเล็ก ๆ ที่ไม่สร้างความเปลี่ยนแปลงจริงจัง และสุดท้ายก็รู้สึกหมดไฟ แต่ก็มีอีกหลายคนที่แม้จะไม่ได้เก่งกว่าคนอื่น แต่เพียงเพราะรู้จักจัดลำดับความสำคัญ พวกเขากลับก้าวหน้าเร็วกว่ามาก ผมนึกถึงเรื่องที่เคยเห็นในข่าวครั้งหนึ่ง เป็นพนักงานธรรมดาที่ถูกเจ้านายตำหนิอย่างแรง เพราะทำผิดพลาดในการรายงานยอดขาย แต่แทนที่เขาจะยอมแพ้ เขาใช้ความผิดพลาดนั้นเป็นแรงผลัก เขาเริ่มจัดลำดับงานใหม่ ไม่มัวแต่ไปจมอยู่กับรายละเอียดเล็ก ๆ ที่แก้ได้ทีหลัง แต่หันมาโฟกัสงานหลักที่กระทบผลลัพธ์จริง ผ่านไปแค่ไม่กี่เดือน ผลงานเขาพุ่งขึ้นจนได้รับการเลื่อนตำแหน่งในที่สุด เหตุการณ์นี้กลายเป็นบทเรียนสำคัญให้หลายคนเห็นว่า ความผิดพลาดหนึ่งครั้ง อาจเป็นเหมือนสัญญาณเตือนว่าเรายังไม่รู้จักจัดลำดับสิ่งสำคัญในชีวิต เคล็ดลับเล็กๆที่ผมได้เรียนรู้คือ ทุกเช้าก่อนเริ่มทำงาน ผมจะถามตัวเองว่า ถ้าวันนี้ทำได้เพียงหนึ่งสิ่ง สิ่งไหนที่จะทำให้ชีวิตหรือการงานของผมเปลี่ยนไปมากที่สุด คำถามนี้ช่วยตัดสิ่งไร้ค่าออกไปได้เยอะ และทำให้เรากล้าเลือกสิ่งที่สำคัญจริง ๆ การรู้จักลำดับงานไม่ได้แค่ทำให้งานเสร็จ แต่ยังส่งผลต่อความสำเร็จและความร่ำรวยในระยะยาว เพราะมันคือการลงทุนเวลาอย่างชาญฉลาด ถ้าเราเอาเวลาไปใช้กับสิ่งที่มีคุณค่าต่ออนาคตจริง ๆ ผลตอบแทนที่ได้ก็ย่อมใหญ่กว่า แต่ถ้าเราใช้เวลาไปกับสิ่งที่ไม่มีน้ำหนัก เราก็แค่เหนื่อย แต่ไม่ได้อะไรกลับมา ในชีวิตประจำวัน มันอาจหมายถึงการเลือกว่าเราจะใช้เวลาเย็นนี้ กับการนั่งดูซีรีส์ต่อเนื่อง หรือจะใช้เวลาบางส่วนอ่านหนังสือพัฒนาตัวเอง มันไม่ใช่ว่าซีรีส์ไม่ดี แต่ถ้าเราจัดลำดับไม่เป็น วันแล้ววันเล่าก็หายไปอย่างไร้ค่า การเปลี่ยนเพียงเล็กน้อยในลำดับการให้ความสำคัญ สามารถเปลี่ยนเส้นทางชีวิตทั้งชีวิตได้จริง ผมเคยเจอคนแปลกหน้าบนรถไฟ เขาเล่าให้ฟังว่าตัวเองเคยล้มเหลวจากการทำธุรกิจ แต่แทนที่จะหมดหวัง เขาเริ่มใหม่ด้วยการจัดลำดับสิ่งสำคัญให้ชัดเจน เขาบอกว่าเมื่อก่อนเขามัวแต่ไล่ตามงานเล็กๆ ที่สร้างรายได้เล็กน้อย จนพลาดโอกาสใหญ่ แต่หลังจากปรับมุมมอง เขากลับมาสร้างธุรกิจใหม่ที่เติบโตยิ่งกว่าเดิม เรื่องเล่านี้ทำให้ผมเข้าใจมากขึ้นว่า การลำดับงานไม่ได้เป็นแค่ทฤษฎี แต่เป็นทักษะที่เปลี่ยนชีวิตคนได้จริง ทุกครั้งที่ผมหยิบปากกามาวางแผน ผมจะนึกถึงคำพูดของพ่อที่เปรียบงานใหญ่เป็นก้อนหินเสมอ และผมอยากบอกคุณวันนี้ว่า บางทีสิ่งที่ทำให้ชีวิตคุณยังไม่เปลี่ยน ไม่ใช่เพราะคุณไม่เก่งพอ แต่เป็นเพราะคุณยังไม่เลือกหยิบก้อนหินก้อนใหญ่ขึ้นมาจัดการก่อนก็เท่านั้นเอง แล้วคุณล่ะ วันนี้คุณกำลังวางลำดับชีวิตอย่างไร คุณกำลังเลือกทำงานเล็กๆ เพียงเพื่อให้รู้สึกว่างานเสร็จ หรือคุณกำลังลงมือกับสิ่งที่สำคัญที่จะเปลี่ยนทั้งชีวิตคุณจริงๆ คำถามนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่คุณกำลังมองหา และท้ายสุด หากคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมว่า งานสำคัญที่สุดของคุณในวันนี้คืออะไร ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อส่งต่อพลังการจัดลำดับงานให้เพื่อนๆ และที่สำคัญกดติดตาม เพื่อไม่พลาดเทคนิคที่จะช่วยให้ชีวิตและการทำงานของคุณไหลลื่นยิ่งขึ้น สุดท้ายหากคุณเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบการอ่านหนังสือ และชอบสะสมเนื้อหาเรื่องราวการสร้างแรงบันดาลใจ แบบนี้ต้องการค้นหาหนังสือไว้เป็นส่วนตัว ก็ลองคลิกดูลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ขอผู้ฟังจงโชคดี ช่องอ่านเอารวยต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ